ป้องกันกำจัดแมลงปากดูดได้มากชนิด ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอย กลุ่มเพลี้ยหอยต่างๆ หรือลักษณะของกลุ่มเพลี้ยแป้ง สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยวันนี้ผมมารีวิวในส่วนของตัวสตาร์ทอัพเป็นยากลุ่ม 4A ไทอะมีท็อกแซม ตัวนี้เป็นยากลุ่มนีโอนิโคตินอยด์ 25% WG เป็นยาเย็นครับ สามารถป้องกันกำจัดแมลงปากดูดได้มากชนิด ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอย กลุ่มเพลี้ยหอยต่างๆ หรือลักษณะของกลุ่มเพลี้ยแป้ง เพราะนั้นการใช้สตาร์ทอัพบอกได้เลยว่าสามารถควบคุมแมลงปากดูดได้กว้างได้มากชนิด อัตราใช้ตัวสตาร์ทอัพก็คือใช้ 100 กรัมถึง 200 กรัมต่อน้ำ 2 ลิตร ขึ้นอยู่กับปริมาณการระบาด อันนี้ตัวสตาร์ทอัพเอาไปฉีดพ่นหรือไปบวกกับยากลุ่มอื่นได้เพื่อเสริมฤทธิ์ถ้าหากมีแมลงระบาดมากชนิด แต่ถ้าเป็นแมลงปากดูดไว้ใจได้เลยครับสตาร์ทอัพได้ผลอย่างแน่นอน เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอย เพลี้ยหอยใต้ใบบนใบ เพลี้ยหอยปุยฝ้าย เพลี้ยแป้งต่างๆ รับรองได้เอาอยู่อย่างแน่นอนครับ ตัวนี้สตาร์ทอัพครับ ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย และทุเรียนต้องไม่มีการรุมเร้าด้วยแมลงปากดูด ให้ใช้ตัวสตาร์ทอัพตัวนี้ครับ มีขนาด 100 กรัม และขนาด 1 กิโล ท่านสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้ตามขนาดที่ต้องการครับโค้ชตู่แนะนำจ้า